จัดมาดิ
โอ้
เฮ้ย
รู้เรื่องครับ อืมรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับอุ้ย ยังมีตัวตามผมอยู่อ่ะ เอ้าทำไมบินอย่างนั้นอ่ะเพื่อนเพื่อน What are you doing วู้ฮู้ สุดยอดสวัสดีครับทุกท่านพบกับผม Pokpong Island นะครับกับเกม War Thunder เครื่องบินที่ผมจะเล่นในคลิปนี้นะฮะนั่นก็คือ Tu-4 นะครับเป็นเครื่องบิน bomber สัญชาติโซเวียตนะครับผมมันอยู่ใน rank สี่ Battle Rating แปดจุดศูนย์ รายละเอียดข้อมูลตามนี้เลยครับคนในเครื่องบินเจ็ดคน
Okay.
max speed ที่ทำได้หกร้อยสี่ Turn Time สามสิบห้า นี่เป็นเครื่อง Stock มีเชื่อดู Modify เลยครับป๊าบนี่ไงล่ะ โล่งโจ้งเดี๋ยวเราจะมาแต่งกันไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ผมก็เพิ่งถอยมันมาในคลิปทาหนึ่งห้าสองตอนนี้ผมพร้อมเล่นมันแล้ว มาดูเกราะกันเลย เกราะนะครับ เน้นไปทาง safety นักบินและลูกเรือ
Okay.
ไอ้พวกสีเขียวอ่อนอมฟ้าทั้งหมดหนา หกจุดห้า มิลลิเมตรส่วนสีแดงด้านหลังของ gunner ความหนาของมันหนา หกสิบ และด้านหน้า ของ pilot นะครับ หนา หกสิบ เท่ากันเอ็กซเรย์มา ว้าว ของเยอะมากครับ ถังน้ำมันส่วนใหญ่อยู่บริเวณตรงปีกทั้งสองข้าง รายละเอียดเครื่องยนต์ตามนี้เลยครับ เครื่องยนต์เป็น เอ เอส เอช เจ็ดสิบสาม ที เค กำลังแรงม้าถือว่าใช้ได้เลยครับผมมีทั้งหมด สี่ ตัว ถ้าเทียบกับ บี ยี่สิบเก้า บี ยี่สิบเก้า อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ เครื่องยนต์คนละตัวของ บี ยี่สิบเก้า เป็น อาร์ สามสามห้าศูนย์ แต่นี่แต่งเต็มแล้วเรตติ้ง บี ยี่สิบเก้า กับ Tu-4 มันห่างกันเลย บี ยี่สิบเก้า เจ็ดจุดสาม Tu-4 แปดจุดศูนย์ พระเจ้าช่วย จุดเด่นของ Tu-4 นะครับหลักๆก็คืออาวุธป้องกันตัวยี่สิบสาม มม นะครับจำนวนห้าจุดด้วยกัน ด้านบนสองด้านล่างสองและด้านหลังหนึ่ง แต่ละจุดเนี่ยกระบอกแฝดทั้งหมดเลยนะครับ fire rate เก้าร้อยคือแบบสูงมากคือยิงแบบ ตุดปืนแบบเบอร์ใหญ่มากๆคือโดนแบบรู้เรื่องเลยนะครับถ้าคุณคิดจะเข้ามาหา Tu-4 คุณต้อง ระวังระวังมันนิดนึง แต่เราก็แตกง่ายเหมือนกันเพราะเราลำใหญ่แถมเป็นเครื่องยนต์ใบพัด ไม่ได้เป็นเครื่องเจ็ตนะครับผม เราคุณดูเรตติ้งสี่ แปดจุดศูนย์ยังไงเราก็เจอพวกเครื่องมิก ของเยอรมัน หรือ เอฟ แปดสิบสี่ เอฟ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ยครับไปในเมื่อเราพูดมากพอสมควรแล้วงั้นเราก็ไป To Battle กันเลย ใช้นี่ด้วยครับผม boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ boost บวกตังสามร้อย ลุยกันเลยครับผม To Battle ใน Relaxtic โอ้เจอห้องพอดีเลยครับผมมันต้องอย่างนี้สิมันต้องอย่างนี้ รวดเร็วทันใจ โอ้ด่านนี้ ระเบิดชนิดแรกๆที่มันให้มาก็คือหนึ่งร้อยกิโลจำนวนสี่สิบลูกมวลระเบิด สามสิบหกจุดศูนย์สอง กิโลกรัมค่อนข้างน้อยแต่มีเยอะ ส่วนกระสุนปืน turret เป็น default นะครับยังไม่ได้แต่ง มี เอ พี ไอ และ เอฟ ไอ ที ก็โอเคนะคือยิงเครื่องบินแบบสบายๆเลยครับมี เอ พี ไอ ก็ถือว่าสบายบือสะดือโบแล้ว ส่วนค่าซ่อม <laughs> ค่าซ่อมเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน ให้ตายเถอะ ปะลุยกันเลยครับ ยังซ่อมฟรีอีกเก้าครั้งผมลองเล่น sample ไปเพียงตาเดียว ก็ถือว่าตอบโจทย์ใช้ได้ เราจะบินไปทิ้งระเบิด ยังไงดีวะ ถ้าบินไปทางขวาก็เป็นจุด take off ของข้าศึก แต่มันใกล้กว่านะ แต่ดูเหมือนจะไม่ทันเพราะว่าเครื่องบิน jet bomber ฝั่งเรา มันเร็วกว่างั้นเราบินไปทางขวาก็แล้วกัน แต่ระดับ สูงๆเลยครับ โอ้ด่านนี้มันให้เรา เกิดมาอยู่ในระดับ หกพัน เมตร อยู่ในห้อง cockpit เลยครับ วู้มันก็ <laughs> เหมือน บี ยี่สิบเก้า ทั่วๆไป แต่เป็นของโซเวียตและเปลี่ยนป้อมปืนจาก สิบสองจุดเจ็ด เป็น ยี่สิบสาม มม ดีเลยครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นั่งสบายไปเพื่อนคือบินลำใหญ่ จากอเมริกาเนาะนะเพื่อนเราพยักหน้าแล้วแบบนั่งดีครับ นั่งดีนั่งดี โอ้ บี ยี่สิบเก้าฝั่งศัตรูวู้ฮู้ what's up bro บี ยี่สิบเก้าอเมริกา ดีเลยครับบินสวนกันไหม อยากแลกหมัดอะ รอแบบ คือหมัดเราหนักกว่า บี ยี่สิบเก้า บี ยี่สิบเก้า มันเป็น สิบสองจุดเจ็ด สองหกสองอย่าพึ่ง ฉันอยากจะบวกกับมันอะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน Come on man Hey เพื่อน where you go where you go หันปืนนะครับโอ้ระยะนี้ใช้ได้ จัดไป
เอาบัมบัมมันน่ะ
ไม่โดนอะไรเลยครับผมขอบคุณมาก
คือลือน่ะ
โว้วโว้วโว้ว เวนละ เอฟ แปดสิบสาม นี่มันเป็น missile นะครับ เอฟ แปดสิบ เอฟ แปดสิบเก้า ไม่ใช่ เอฟ แปดสิบสาม
จัดมาดิ
โอ้
เฮ้ย
รู้เรื่องครับ บาดเจ็บตรงไหนบ้างโอ้โหเกือบแตกบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสพอตัว มีในโอ้ด้านหน้าโอ้ อืมรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับเฮ้ย ยังมีตัวตามผมอยู่อ่ะ เอ้าทำไมบินอย่างนั้นอ่ะเพื่อนเพื่อน What are you doing ฮู้ฮู้ สุดยอด เฮ้ย เอฟ แปดสิบ อย่าทะลึ่งนะครับผมผมยิงหนักนะ ด้วย fire rate เก้าร้อยของเรานะครับแบบสุดยอดไปเลยเฮ้ย อย่าอย่ายิงให้เขากลัว บวกปะล่ะ บวกปะล่ะ ฮู้ฮู้ สุดๆไปเลยครับอ๋อระเบิดเราพลาดไปแล้วเราเลย มีไปทางซ้ายก็ได้ เครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งเรามีปัญหา ตรงที่ตัวทำความเย็น โอ้พระเจ้าช่วย สุดๆไปเลยครับผม เปิดฝา แวบ สองกล้องเลยครับผมเตรียมการทิ้งระเบิดทิ้งประมาณสัก กี่ลูกดีวะ เดี๋ยวเราทิ้งแบบสุ่มๆไปก่อนนะครับผมเอาทิ้งปรืดโอเคประมาณนี้ครับ ขอเช็คสภาพเครื่องบินเราหน่อย ถือว่าเจ็บ สาหัสพอตัวถังน้ำมัน โดนยิงแต่ไม่รั่ว ถ้าผมโดนยิงตรงตัวเครื่องนิดหน่อย ตัวขาดแล้วเหรอครับ นักบินและลูกเรือ ปลอดภัยหมด โอ้ เกราะถือว่า safety ดีมากเฮ้ย อ๋อมันบินกลับฐานไม่มีอะไรฮะ จะปิดฝาก่อน เฮ้ย บีบก้าบินไปทางนี้ ดีครับแต่มันอยู่สูงกว่าว่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งระเบิดทั้งหมดก่อน มีใครว่าอะไรไหม สี่สิบเจ็ด เราต้องการ สี่สิบเจ็ด อะไรเอ่ย อารมณ์เราเล่นเครื่องบินเจ็ตกับใบพัดนี่มันต่างกันเลยครับ คือเครื่องบินเจ็ตเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมาบวกบวกกันอยู่ตรงพื้นกันนะ ไม่ค่อยอยู่ที่สูงเท่าไหร่แล้วเว้นแต่จะอยู่ตรงต้นต้นเกมจากนั้นก็อย่างนี้ครับ อยู่ที่พื้นกันหมดเลย ส่วนเครื่องบินใบพัดเขาจะอยู่สูงกันแบบ สักพักเลยอะทิ้งระเบิดป๊าบ เหลือหนึ่งลูกว่ะทิ้งไปเถอะ ใช่ไหมผมจะกลับฐานแล้ว ผมเจ็บหนักอะ ผมเจ็บหนักพอตัว อุ้ยเมื่อกี้มันเสียงสะดุด บี ยี่สิบเก้านั่นนะเฮ้ยเขาบินมาว่ะ บี ยี่สิบเก้า คุง เจอกันหน่อย พังไหมวะเยี่ยม สองทางครับผม ต้องทิ้งยี่สิบลูกกว่าๆสำหรับหนึ่งร้อยกิโล ก็ทิ้งได้สองฐานนะมันมีอยู่สี่สิบลูกไงคุ้มอยู่นะ อี เอ็กซ์ พี สามพันห้าร้อย คิวเครื่องบินไปอีกสอง อิ่มๆครับผมแล้วเพื่อนเราเป็นไงบ้าง ยังเหลืออีกเพียบ ศัตรูเหลืออยู่หน่อยนึง เดี๋ยวเราไปเล่นงาน บี ยี่สิบเก้า ดีกว่า เราเสียเครื่องยนต์ไปหนึ่งตัวความเร็วเราลดฮวบไปเลยครับ แต่ยังเหลือสาม มันยังสามารถประคองตัวเองไปถึง บ้านได้ครับผมโอ้ what's up bro What's up bro บี ยี่สิบเก้า นายอยู่สูงกว่าฉัน ฉันเครื่องยนต์อันนั้นเฉยๆ ข้อดีอีกหนึ่งจุดของ Tu-4 นะครับสามารถงัดปืนขึ้นสุดได้ไม่เหมือน บี ยี่สิบเก้า บวกปลาล่าบวกปลาล่า ระยะนี้ยิงไม่ได้ครับผมมัน มันก็ยิงได้แหละแต่ว่ามันหวังผลมันอันนั้นไปหน่อย เฮ้ยผู้สังเกต no เร่งเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่อง โอ้ไฟไหม้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหหางเสือขาด ไปแล้วนะครับ no เรียบร้อยครับผมปีกขาดไฟไหม้สองปีกันเลยครับผม ถือว่า จี จี อีเจ็คเลยครับ ยังไงทีมเราก็ชนะ ชัวร์ป้าบอยู่แล้ว ไปเกมที่สองกันเลยอย่างรวดเร็ว ไปเมาส์อยู่ไหนเนี่ยโอเค โอ้ได้ตังมาแสนแปด ถือว่าใช้ได้เลยครับเราต้องแต่งระเบิดก่อน เอาระเบิดที่มัน ปริมาณมากที่สุดก็คือ หนึ่งพัน กิโลครับ ปลดมาเลย กระสุนปืนยังปลดไม่ได้ และนี่ด้วยครับ แต่งมันซะ หมื่นสามพัน และ เจ็ดพัน นะระเบิดที่ผมใช้ หนึ่งพัน กิโล จำนวนแปดลูกนะครับทิ้งสาม อ่าแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดมันมีสามฐาน น่าจะทิ้งหนึ่งลูก และค่าซ่อมกระโดดมา สามหมื่น นิดๆแล้วครับ ผมก็แต่งมานิดหน่อย ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคต ผมจะควักมันมาเล่นอีกหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมเห็นอะไรข้างหน้าวะน่ะจุดดำๆฝั่งนั้นเป็นอเมริกาเยอรมันและอิตาลี ภาวนาว่าอย่าให้มันเจอ เครื่องบินที่มันน่ากลัวกันแล้วกัน ความสูงของเรา ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เมตร แน่แน่ทำท่างัดเครื่องขึ้น ความเร็วไม่พอ โว้ว
เฮ้ย
ซับบอ โอ้ มาแย่ แย่ลังแตนนะครับโหที่กับกดออก เอ ส ซี อย่างรวดเร็วเลยฮะ ของเขาแรงจริง นี่ถ้ามันไปเจอพวกเครื่องบินใบพัดอย่าง fighter เนี่ยแทบไม่ได้กินเลยครับ คือ fire rate มันเก้าร้อยไง แต่รู้สึกว่าจะได้เล่นอยู่นะจะเป็นเครื่องบิน บี หก เป็นปืนตัวเดียวกับ Tu-4 เป็นปืนด้านท้าย ข้อดีในห้องเจ็ต ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเครื่องบินเจ็ต เขาจะอยู่ต่ำๆกันนะไม่ค่อยไต่ระดับ เนี่ยมาถึงเขาก็บวกบวกกันตรงพื้นเลยครับ โล่งท้องฟ้าโคตรโล่งเลย โอเคตั้งเครื่องให้ตรงครับผมเปิดฝา เดี๋ยวเช็คก่อนบางทีผมลืม โอเคเปิดฝาแล้ว สองก็อุ้ย What's up สองสองเก้าอันนี้อันตรายอยู่นะสามสิบมมสองกระบอก แต่ไม่น่าไม่น่าจะมาหาผมแล้วแหละ หนึ่งพัน กิโลของโซเวียต น่าจะทิ้งหนึ่งลูกนะ เดี๋ยวมาลองกันครับผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่น bomber โซเวียตเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เล่นแต่อเมริกา เยอรมันและอังกฤษ โอเคหนึ่งลูกครับ ทิ้งไปละ ปิดฝาด้วยครับผมเดี๋ยวฝุ่นเข้า เดี๋ยวเปิดใหม่ บินไปทางซ้ายศัตรูเป็นไงบ้างอุ้ยศัตรูหายไปแบบ รวดเร็ว มาอยู่ฝั่งโซเวียตทีไรได้แบบ easy easy โอ้โหน่าสงสารสองสองเก้าโดนลุมครับแล้วก็ตายไปครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อย ตูม เยี่ยมอ้าว ต้องทิ้งสองลูกว่ะ หนึ่งพันกิโล ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราบินโวกกลับมา หนึ่งสองโอเค กลับไปทิ้งจุดเดิม ที่เราทิ้งไม่พัง ต้องสองลูกนะครับถึงจะชัวร์สามฐาน บึ้มบึ้ม เยี่ยมเยี่ยม คะแนน unit ฝั่งตรงข้ามเหลือนิดเดียวแล้วครับ บวกปลาล่าบวกปลาล่า สักหน่อยนะ หรือว่าบินกลับ airfield น่าจะ airfield นะ แบบว่าเขาเขาอิ่มแล้วไง คือกะจะไปกด J ที่สนามบิน ลาเอ่อมิก้าครับนั่นแหละสวยเยี่ยม สุดยอดเลยเพื่อน Mission Complete ได้ตังมา สองหมื่นหกพัน โอ้โหในสุดเราก็ปลดล็อกรุ่น บิช มาแล้วนะครับ บี ไอ เอส มิก ห้า ปลดล็อกกระสุนปืนมาด้วยครับผมอยู่ที่สาม โอเคนี่ครับ จากนั้นเรามาวิจัยอะไรดี Jet Bomber หรือ มิก สิบเจ็ด ดีวะเอายังไงดีครับเกมสุดท้ายของเรากับ Tu-4 หลังจากที่เราเล่นไป สองสาม ตานะครับบอกเลยว่ามันมากๆ แต่เสียงเดียว ค่าซ่อมนะครับผม ไม่งั้นผมเล่นแบบตลอดเลยฮะเล่นมันมากและอาวุธป้องกันตัวดีมากๆยี่สิบสาม มม แบบกระสุนเบอร์ใหญ่แบบยิงปึ๊ดปึ๊ดล่วง แถม fire rate ก็สูงอีกเก้าร้อยโอ้โหสะใจมากครับในห้อง cockpit ไฟเป็นสีฟ้า เหมือน บี ยี่สิบเก้า เป๊ะๆโว้ เอ สอง ดี แย่แล้ว ตั้งรับตั้งรับเลยครับ
จัดมาดิ
บินมาหาผมแล้วด้วย เราอาจจะล่วงก็ได้นะครับ โอ้โหมาด้วยความแรงสูงนะครับเราต้องยิงดักประมาณไหนวะเนี่ยเราต้องคำนวณก่อนครับ คำนวณก่อนต้องยิงประมาณนี้อุ๊ยอย่ากระตุกสิ เปิดก่อน อ้อล่วง หางเสือขาดเวียนแล้วและไฮดรอลิกเราก็เสียด้วย เยี่ยมไปเลย ทุกคนปลอดภัยยกเว้นหางเสือกับไฮดรอลิกเจ๊งไปแล้วครับผม ไม่ โอ้ยและสองหกสองบินมาแล้วด้วยถ้าเกิดผมเลียป้าเนี่ยผม ผมผมผม หมุนตัวเลยนะเสียการทรงตัว เขาจะมาล่าผม คิดดีๆนะ แต่ปืนเขาก็น่ากลัวเหมือนกันสามสิบมมตั้งกี่กระบอกวะ อย่านะครับผมผมแค่บินผ่านมา และกำลังจะล่วง กระสุนปืนที่ผมใช้เป็น เอฟ ไอ ที กระสุนสะเก็ด เห็นไหมเรายิง เอ็น ดี สอง เมื่อกี้เนี่ยแบบอื้ออื้อ หรือคุณจะใช้แบบ default ก็ได้ประหยัดประหยัด default ก็ดีเหมือนกันมีทั้ง เอ พี ไอ และ เอฟ ไอ ที ดีทั้งคู่ โอเคเปิดฝา อย่างน้อยก็พา <laughs> พาเรามาถึงฐานนะครับ ทิ้งสามลูกเหมือนเดิม หนึ่งสองสามโอเค เดี๋ยวเราลองเลี้ยวก่อน ตอนนี้โคตรนรกเลยครับ ทั้งหางเสือทั้งไฮดรอลิก โอ้ตายแล้วเฮ้ยยังหันได้อยู่ว่ะสุดยอด มีทางซ้ายนิดๆโอ้ยังได้อยู่คุณผู้ชม หนึ่งสองสาม โอ้ ยังได้อยู่ครับ ยังเลี้ยวได้อยู่โอ้โหของดีจริงถ้าเป็น <laughs> พี บี ซี แล้วก็หมุน หมุนตัวละลิ้วละลิ้ว
เป็นอะไรกัน
ตาจะไหล เครื่องบินมันเป็นไหนหมดแล้ววะ ซูสิบเอ็ด เลือกเลยครับคุณจะบวกใครซูสิบเจ็ดหรือผมหันปืนเตรียมพร้อมก่อน แต่อย่างนี้อันตรายแล้ว อ่า ป๊าบป๊าบโอ้ไฟไหม้วู สุดยอด โอ้โห เขา เขาไม่มาหาผมเลย ไม่นะซูสิบเอ็ด มาป้ามาป้าไปทำท่าไม่มาครับ ตีห่างไปแล้ว โอ้โหเขากลัวครับ สมคำร่ำลือ Tu-4 นี่มีแต่คนกลัว เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ว่ะเขาบินกลับไปตั้งหลักใช้ได้ ศัตรูเหลือกี่ลำแล้ววะ เหลือสี่ เออโอ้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  เครื่องบินเสียการทรงตัวครับ เจนเย็นเจนเย็น สองกิโลนี้เราสามารถยิงได้นะ แต่เปลืองกระสุน อาจจะเปลี่ยนมุมกล้องบ่อยหน่อยคุณผู้ชมผมต้องบังคับแล้วก็ควบคุมปืน โอ้มันจะเชิดหัวขึ้นเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จัดมาดิ
โอ้ย มันจะเชิดหัวขึ้นพระเจ้าช่วย โอ้ what's up bro ฮู้ฮู้ เละเป็นขี้ มา awesome awesome สุดยอดไปเลยครับ ผมแนะนำถ้าเกิดคุณแต่งกระสุนปืนแล้วคุณใช้ เอฟ ไอ ที ครับ ดีมากกระสุนสะเก็ดยิงทีรู้เรื่อง หรือถ้าอยากจะประหยัดเป็น default เลยครับ default ก็ดีเหมือนกัน เป็น เอ พี ไอ แล้วก็ เอฟ ไอ ที สลับกันไปครับ โอเคหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรอรับชมผลงานต่างๆเข้ามานะครับ ถึงแม้ว่าผมจะลงคลิปช้าก็ตาม โอ้ไม่ได้ไม่ได้เรากำลังร่วงแวว อีเจก็เถอะทุกคน ไม่ไหวแล้ว